รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พวกเรานักศึกษาชั้นปีที่สี่จากสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตมหาสารคามผมชื่อนายปรีชาบดินทร์ดอน
ผมนายวุฒิชัยศรีรุ่งเรือง
ผมนายสุริยาวิชิตกิ่ง
ผมนายคทาวุฒิรักชาติยิ่งชีพ
ผมนายคมสันจันทน้อย
และผมนายธนพลรบครอบพรหมราชครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเครื่องเล่นนวัตกรรมนะครับการเล่นกล้ามท้องนะครับที่ทำมาจากไม้นะครับ นี่นะครับทำมาจากไม้ มีความแข็งแรงนะครับเคลื่อนย้ายได้เคลื่อนที่ได้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นแบบฝึก การเล่นกล้ามท้องนะครับมารับชมได้เลยครับ ครับสำหรับแบบฝึกวิธีการเล่นกล้ามท้องนะครับ จะให้ผู้ฝึกนะครับ สอดเท้ามาในช่องนะครับ ต่อไปก็จะทิ้งน้ำหนักตัวลงมาที่เบาะนะครับ ขาทั้งสองข้างนะครับล็อกไว้กับไม้นะครับ วิธีการเล่นนะครับก็คือ มือทั้งสองข้างนะครับจะแตะบริเวณหูนะครับ แล้วก็เกร็งตัวเกร็งตัวลงไป เกร็งตัวขึ้นมา นับเป็นหนึ่งนะครับทำแบบนี้นะครับ สิบสามถึงสิบห้าครั้งนะครับต่อเซตนะครับทำละ สามถึงสี่เซตนะครับ เริ่มเช่น
สำหรับ นวัตกรรมชิ้นนี้ครับนอกเหนือจากการเล่นกล้ามท้องแล้วนะครับผม ก็ยังสามารถเล่นอย่างอื่นได้อีกอย่างเช่นการวิดพื้นครับ เชิญครับ ส่วนการวิดพื้นแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยให้ได้กล้ามเนื้อหน้าอกส่วนบนนะครับผม นี่ครับทำประมาณ สามถึงสี่ เซตครับ หนึ่งเซตครับก็ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า ครั้งครับผม ผ่านไปครับสำหรับแบบฝึกที่แล้วทีนี้ก็แบบฝึกต่อมาครับเมื่อกี้เราได้อกบนไปแล้วต่อไปเราก็จะเป็นเอาอกล่างบ้างครับเพื่อ ความสมดุลของหน้าอกของเราครับผมเชิญชมได้เลยครับ สำหรับแบบฝึกนี้นะครับผมก็ ทำ สามถึงสี่ เซตเช่นเดียวกันครับเซตละ สิบสองถึงสิบห้า ครั้งครับผม
ครับ สำหรับประโยชน์ของเครื่องเล่นกล้ามท้องเนี่ยครับ ก็ สามารถเสริมสร้าง กล้ามเนื้อท้องให้มีความแข็งแรง แล้วก็ที่เล่นไปนะครับก็คือการวิดพื้นก็สามารถ ได้หน้าอกแล้วก็ได้แขนนะครับ ก็เครื่องเล่นนี้ก็ผลิตมาจากทำมาจากไม้ครับ หาได้ตาม แถวคณาทั่วไป แล้วก็ซื้อตะปูมาครับ แล้วก็มาประกอบเป็นชิ้นก็จะได้แบบนี้ครับ ก็ประหยัดค่าใช้จ่าย ก็สามารถทำมา ขึ้นเล่นที่บ้านได้ครับ เพื่อจะออกกำลังกาย ครับ